มาคนดูวันนี้พี่จะมาล่าค่าหัวด้วยผลไฟนะ มาดูกันจะล่าค่าหัวได้กี่ตัว และค่าหัวจะได้เท่าไหร่ มาดูกันเลย
ของมา แบงค์มึงไม่เสียค่าหัวแบงค์บ้าเนี่ย
ทำไมมาทำสามสามเลย
กูเดี๋ยวเสียอย่างนี้แล้วโอ้ย
โอ้ย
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 ใครเนี่ย
ตาย
ตีตูดเลย
อย่าให้ดูมังกรที่ อยากได้ไง
กัดกัดได้มายัง กัด
ไอ้มึงที่บังคับมันไหน
เป็นไงแบงค์ชอบกินนานแล้ว
เอาดี
ชอบหมดชอบหมด
ก็บอกอยู่ ก็บอกอยู่ว่าใส่ถามต้องให้มัน
เนี่ยทำไมกูไม่ skill ใส่
ตูด
วะ
ตูดเหี้ย
เฮ้ยกูอัดคลิปอยู่ไอ้สัตว์พูดเหี้ย
แบงค์เอาไง
รู้ว่าเป็นผู้ทออะไร
มาเหลี่ยมแบงค์เร็วมาเหลี่ยมแบงค์เร็ว ทำไมไม่มีใครมาเหลี่ยม
เอา
เฮ้ยโหลตอนนั่ง
ไม่แบงค์
ผมเรือผมรอดาโก้ดัดแปลงเรืออยู่ไหนตอนนี้
อ๋อมึงเล่น
ดาโก้ดัดแปลงเรือยัง
โอ้
โอ้ยหาย เหลี่ยม เหลี่ยมเลย เหลี่ยมหมดเหลี่ยมหมด ไม่ตายอีกเหรอแบงค์ โอ้ยปืนที่อะไรเนี่ย
เปิดเผาครับเปิดเผา
ไอ้นี่ไปละ
ดาบหน่อยคะขอดูดาบหน่อยคะขอดูดาบหน่อยคะ
ข่วยเลยไม่อย่างสั้น
โมจิโมจิ
อะไร
พวกปากด้วย
ฮะ
เรือยัง
นวลดี
ใครว่าดำๆเฮ้ย
ไม่ใช่กู
ที่กูเหี้ยเลย
ผิดที่นนท์
เป็นเหี้ยที่กล้องไหนสัตว์มึงแอบชอบอ่ะ
แอบชอบพี่ก้อง
หวยยังไงที่พี่กล้องไหนเนี่ยแอบชอบกล้อง
เป็น
แฟน
เป็นแฟนเลย
เป็น FC ที่นนท์
โอ้ยแล้วมึงจะฆ่ามันไอ้เหี้ย
ฮะ
มึงเอามันมาตายเอามันตายตายไอ้กูดำต่อเอา ตาย
ใครอ่ะ
กูแฮกตั้งแต่มาเกมดับเลย
คนมามีคนเหลี่ยม
อะไรผัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีรูปเหลี่ยมมีรูปเหลี่ยม
ไอ้นี่รู้มันสี่เหลี่ยมรู้มันสี่เหลี่ยม ไอ้นี่รู้มันสี่เหลี่ยมละ รู้มัน เด็กพี่สี่เหลี่ยม
ได้ ยังไม่ได้วงกลมเลย
คน
โอ้ยโดนสวน
เผาได้
ไม่จะตายหาอะไรเหี้ย มาทนไม่ไหวละไอ้เหี้ย
กูว่าคอมโบนั้นแน่นอนตัวอะไร
ตัวอะไร
คำถามวันดีซอส
27
ปาด
เอาเหี้ย3 ทุ่มแล้ววะ
แบงค์สิบวายเอื้อ
4 ทุ่มใครลาไปแต่ก็
ไม่3 ทุ่มอย่างไวอ่ะเออตายกูโดน
ไม่ตาย
3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องมีจับฉลากที่อะไรก็ไม่รู้อีก
เฮียตาย กูเล่นคอมโบเฮียนี่แหละ กูคอมโบกูเฮียมันกูสแปมเลยเฮีย
เฮ้ยกูโดนเนี่ย
เฮียกูเต็มเลย อุ้ยกูยิงอัดไอ้เฮียนิ้วโคตรแรงเฮียนิ้วก็ตาย มึงเล่นอะไรดีดีเพื่อนกูสแปมเพื่อนโอ้โหกูสแปมหมด เพื่อนเต็มหลอดอ่ะ
เผากูจะมาแล้ว
เนี่ย
ตายเหมือนกัน
เจเพียเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
จัดไอ้แบงค์แบงค์แบงค์ตายแบงค์ตาย
ขอย้ำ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 เปลี่ยนเป้าหมาย ZXC ZXC
รีพอมึงอะ
ไม่กูเริ่มมือกับแซ่สีแล้ว แต่กูไม่
แล้วเป็นเลิฟ โอ้นี่ให้ด้วยซื้อออลิแฟนป่ะ
โอ้น้อย
เยี่ยม
กูนายไก่ดับกูนายโป้งโป้ง
ไม่เดี๋ยว
ตายกูนาย
อีกแบบ
เก็บไปโดนแบงค์ตาย
ตั้งไปแล้วกันเข้างี้เลยคิดเลยอ่ะจุ๊บง่ายดิดับเลยไหม
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
นี่ไหนวะดับยัง
ไม่แล้วใครตายกู
กูรีตัวไอ้เหี้ยกดลงกดที่นู่นไอ้เหี้ยแหลกชิบ
ไอ้เหี้ยโดน จำไง ไม่ปัก
จินโนน
ฮะเมื่อกี้มันเกือบโดนไปแล้ว
จินโนนโดนกูสาวสาวว่าใช่
ไม่โดน
เฮ้ยมันเย็นค้างไง
ไอ้การลงไปหาไอ้การลงไปหาชิโร่กูลงไปหาชิโร่ ดิดลับปะดิกูมีอ่ะเอาวะล่ะ
ถ่ายคลิปแล้วมึงทำอะไรมึงทำปกเกมมิ่งเหรอฮะ
แบงค์ไม่แบงค์ถ่ายมึงถ่ายคลิปบ้านไหม กู แบกกันเป็นตัวละกูเป็นอันนี้ เป็นละ เดี๋ยว ไปเดินโดนกูที ไม่หมดโอ้ยไอ้นี่นิ้วห้าเมื่อกี้
เย็นค้าง
ไอ้ตัวนี้เรียนได้ต้องกูทำได้แล้วต้องได้แค่ทีอะไร ผมก็ได้ดี
สามตัว
โอ้ยได้ทีก็ตีอยู่3,000เนี่ยเรียกหา4,000ไอ้เปลี่ยนบอลเปลี่ยนโอ้ยไม่หมุน
ไปทีเดียวไปละ
ไปไปล่าจะหาก่อนเราอะ
เดี๋ยวสัก เดี๋ยวก็
เดี๋ยวขอค่าเรียนดูผ้ากัน
ทีนี้ผ้าแบบ ทีนี้ผ้าเสร็จเดี๋ยวผมฟอร์มล่าเลย พอดีเลยผมแล้วผมไปตีเนี่ยตีปืนกันไอ้ดับเนี่ย ดับดราก้อน
ยีดูผ้ามันเข้าเซฟออกเซิร์ฟ
โอ้ยดับโอ้ยนิ้วห้าถูกกับแบบนายนิ้วห้าตัวผมกดน้ำนายมันตาย
ตายแล้ว
ไอ้มันเสียข้าวอ่ะได้
ตายเหรอ
ตายแล้ว
ดับง่ายวะมึง จะดับง่ายก็ง่ายเกินเมียไม่ให้เงินใช่ไหม
ใช่
เมียไม่ให้เงิน
เหี้ยโดนลุมไปหมดเลย
ไม่ทำไมเมียกูไม่ให้เงินแล้วมันเคยส่งอะไรกูดูอ่ะเดี๋ยวมัน FPS มันวะของ FPS มันวะ
ไอ้ยังไม่ กูไม่เอาเหมือนอะไรนะอะไรนะไอ้จิ้งหรีด090นะไม่เอานะ พักก่อน
ไม่มันเคยส่งรูป
มันใช้ไอ้นี่เนี่ยมันใช้โน้ตบุ๊กเลย
ที่เรียนนะ แต่เคย
มันเหมือนกูดู กูไม่ใช่ว่ากูจะรู้ไหมพี่
เฮ้ย สามารถถามออมน้อยนะถามออมน้อยได้วิธีการเล่นหมาโค
เอ้ย
โอ้ยจะกูเล่นตกเรือเอ้ยขอตีเลยเนี่ย
โอ้ยเกือบตาย
ไม่นั่งเรือเหรอโอ้ไม่นั่งเรือ
ถ้าไม่เกรงใจก็แค่ตีเรือไปเดี๋ยวเขา
วันนี้
นี่ก็เป็นกูดาวนะ
เห็นโลกนะ
ไม่
ไม่เป็นติดนะติดที่นอน กูไปไหนกูรอกู ไม่แต่วันนี้ทองกูก็เหลือศูนย์นะแต่กูแบบทำจนตันอะนั่งฟาร์มจนตันอะ
ใช่คนนั้นเชื่อผมนะ
จริงไอ้มุกกูติดแล้ว
เอ้ยมันเป็นอะไรวะมันตีเรือไม่เข้าวะเรือเก๋
เออซัมเมอร์โรงเรียนจัดงานวันเด็กไหม
โตแล้ว
ไม่แต่โรงเรียนกูจัดเลยแต่โรงเรียนกูจัด ก็กูจัด เออแต่ก็ดีแล้วไม่เรียน
ไม่จะไปไหนพรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้
ไม่
โตยังไม่โตยังต้องกิน
เข้ามามือถือไม่ได้ก็วิ่งหนีนะ
โอ้โหเหี้ยอันนั้นอาการหนักของจริง
ไอ้ เด็กเหี้ยเอาไปล่าคนอื่นเขาอะ ตอนนั้นตอนแรกเสียค่าหัวเยแล้วผมเอาไปล่าเดี๋ยวเอาไปจะปั๊มความแต่ปันเกมนี่ไงไอ้ที่สายเกมอะ
โตเหลือ29 ล้านแต่31หรอพวกกูเล่นกัน เล่นทำแบบเราเด็กไม่อยู่ที่โลก
แต่พอมีตังหาได้ ว่าของ เป็นเด็กอะเอารวมผมไหมเอามารวมกับผมกับใครวะตอนนั้นมันผมอยู่ใครตอนนั้นไอ้นี่เล่นอยู่ไอ้ยัด
มีเราประกาศทุกอย่าง
ไม่ มันก็พอมีอันนี้อยู่เอ๊ะอันนี้พูดเพื่อนแหละ
ไอ้นายหยองไม่อยากกลับมาเล่น
ไม่คนนี้ ไม่เลยตอนนี้
เราเนี่ย
ตอนนี้ผมเพิ่มเป้าหมายเขาแล้วคนนี้เขาจะเก็บเงินปั๊มช่องแล้วก็ไปขอแชร์จากอิเซไกเพราะมันทำได้คนเดียวไอ้มอน
โอ้
ไม่มันมี ไม่ใช่
เพื่อไปขอใช้ยาไก่
ไอ้ดี เกี่ยวกับการที่ออม
ต้องตีไปสร้างนี่
เลื้อนไงไอ้เหี้ย
อย่าไปยืนตรงนั้นมันจะคิวใส่แล้วมันจะเด้งขึ้นมา
ไม่ได้แบน
อ้าวมันออกเอง ไม่รู้ใครแบนมัน
แบบ
มากูได้ดราก้อนเคิร์สแล้วไอ้ทำฟาร์ม
ถ้า คนชื่อเฟรนไอเลนน่าจะแบน
แบนในคอมกะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยแบนใครมั่วเลยพี่ไม่เคยแบนใครมั่ว
แบนมั่วมึงแบน
แต่ออมอะสมควรนะสมควรโดนแบน ยอม
เอาว่าไอ้ยอมเข้าไปด่าเด็ดอ่ะ
ไม่เข้ามาด่าเลยออมอ่ะ
เอ้ยมันเข้าด่าหมดอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันหลุดขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
จำตอนราชาเนี่ย
2 นาทีเลยโดนเขาแบน
ไป เข้าไปต่อไอ้